เรียนกับโค้ชเขาหลายคอร์สและประสบการณ์ทำงานและเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเนาะฐานลูกค้าที่เข้ามาความน่าเชื่อถือของคุณแพรินนี่เต็ม10อยู่แล้ว สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อแก๊ปนะครับเป็นทนายความแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับปล่อยให้เช่าที่ดินก็เป็นตัวแทนขายประกันชีวิต ที่มาเรียนคอร์สนี้เพราะว่าอยากจะทำเกี่ยวกับขายฝากต้องการหาความรู้เพิ่มเติมภาคปฏิบัติจริงๆเขาทำกันยังไงเราก็ติดตามคุณแพรรินมานานบริษัทนี้ติดอันดับต้นๆเลยเราก็เลยว่าอยากมาขอความรู้จากเขาเพื่อที่จะได้เอามาตั้งว่าเราจะเซตธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาในอนาคตเนี่ยต้องยังไงบ้างแล้ววิธีการในการเขาซื้อกันหรือเขามองประเมินราคากันอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อกันยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ เกิน3คอร์สอะรื้อฟื้นความรู้เก่าๆที่ตอนนั้นเราเคยไปเรียนแล้วเราไม่ได้กลับไปทำแล้วก็ตั้งใจว่าโอเคจะได้ไปวางแผนงานต่อ บรรยากาศก็น่ารักเพราะว่าคนมาเรียนกันเยอะแล้วก็หลากหลายธุรกิจหลากหลายอาชีพที่เขาสนใจเนาะอยากมาหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวคุณแพรินเองเขารู้เรื่องพวกนี้เขาแน่นอยู่แล้ว เจาะลึกลงไปเอาประสบการณ์ที่ผมเจอกับตัวเองเวลาเราไปเรียนคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคอร์สเนาะของโค้ชนั้นโค้ชนี้นู่นนั่นนี่ดูให้ดีๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบเฮ้ยมันร่วมลงทุนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้อะไรก็ดูให้ดีๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยผมเตือนเอาไว้ ส่วนตัวผมเลยนะที่ผมมองเรื่องขายฝากเพราะผมมองว่ามันเป็นธุรกิจที่ได้ผลตอบแทนสูงคือ 15% เนาะถูกต้องตามกฎหมายด้วยผมต้องการที่จะอยากจะต่อยอดเงินถ้าเกิดเราเอาเงินของเราวางไว้ที่แบงก์หรือเราไปซื้อกองทุนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผลตอบแทนมันไม่ได้มากผมก็นึกถึงขายฝากขึ้นมาที่เราเคยศึกษาเนาะว่าดอกเบี้ยมัน 15% ตามกฎหมายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนใจตัวนี้ ผมเองก็เรียนกับโค้ชเขาหลายคอร์สแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ทำงานแล้วก็เรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเนาะฐานลูกค้าที่เข้ามาความน่าเชื่อถือของคุณแพรินนี่เต็ม10อยู่แล้วพี่ๆกำลังอยากจะศึกษาหรืออยากจะลองเข้าวงการอสังหาดูลองมาเริ่มศึกษาหรือหาข้อมูลกับทางโค้ชแพรินเขาก็ได้ครับก็แนะนำ สุดยอดเลย